ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ
เอาไปไหนฮะ
มาลุ้นกันนะคะ กี่ใบคะ จับกี่ใบคะ
สองก่อน
2 ใบ
ตัวได้อนุมัติแค่นั้น
มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ตัวอะไร
อันนี้นะ สองใบนะครับ
2 ใบค่ะ มา จะซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ
กดตามมา
จะให้ดูความ
ความเกลือ
จะได้รู้ว่าเกลือเป็นยังไง
ไม่เห็นเลยนะ
มือบัง
เอาเหรออ่ะ
แทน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 
ต้องใช้เกลือ
E
เกลือเนื้อเลย
ให้ลองแก้ว เลือกได้บอกได้เนาะ
เอาไปลองน้ำตานะคะ
ฮะเลย
ใบที่2นะคะ แทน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 
บีครับผม
Da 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 da. It's the one and only D-O Double G.
ได้แล้วตัวที่อยากได้เลย เพราะว่าตัวแรกได้ไปแล้วนะครับนี่ได้บีเลยนะครับเนี่ย
โอ้ โห
ไม่ต้องจับเพิ่มแล้ว
สบายใจแล้ว
สบายใจแล้วค่ะ กลับบ้านได้แล้ว
จากครั้งแรกได้บีเลยครับ
ไม่กลับบ้านมือเปล่านะคะ
หนักด้วยนะครับตัวนี้
เป็นครั้งแรกที่จับน้อยแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่าพูดกันดิ
โอ้ตัวใหญ่เลย ได้ตัวใหญ่เลยเหรอ บีก็ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับผม
โอ้โชคดีสุดๆไปเลยค่ะ
ไม่ต้องมาจับซ้ำแล้วปกติ
มาจับซ้ำก็ต้อง A แล้วแหละ ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ได้บีจริงๆค่ะ
แล้วหนึ่งเป็นแผ่นรองแก้ว
ได้ตัวนี้หูตัวใหญ่มากเลยอะ
โชว์ก่อน
โหขนาดแค่บีอะเนี่ย
ที่ได้เอไปแล้วเนี่ย
ได้เอชุดเก่า
ใช่ใช่
โอ้มีแค่เก่า
ชุดเก่าได้ A ไปนะคะโหคนอะไรเนี่ยโชคดีจริงๆเลย มือดีนะเนี่ย
เลือกกันดีกว่าเลือก E
มาเลือกแผ่นรองแก้วค่ะ คนอะไรเนี่ยโชคดีจริงๆ
โอ้ยสั่นเลยครับ สั่นจริง
<laughs> เดี๋ยวตัวใหญ่กลับบ้านไปเลยค่ะ เอาอีกไหม โชคดีจริงๆเลยอะ
เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้เอาไปตั้ง SSF
โอเค
ของซีโรวัน
โอ้
ครับผม เอาไงดีต่อ ได้แล้วอ่ะมันแบบสบายใจอ่ะ
โอ้โห ใครอยากจับก็มาได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งชื่อร้านไว้ให้
ตูมได้เลยว่ายังไม่มีใครมาจับ ยังไม่เกิน10 คนเลยนะครับ
จริง โชคดีมากอ่ะ วันหน้าพี่ไม่ให้เข้าร้านแล้ว
<laughs>
เข้าได้ค่ะ
ค่ะบาย
ผลงานครับ
โชคดีฟุดๆ
อยากได้ตัวเล็ก <laughs> นี่อยากได้ตัวเล็กโอ้ตัวเล็ก
ได้แล้วก็อยากได้อีกนะคะ มีความโลภ ไป จัดไป เอากี่ใบ
ใบเดียวพอ
ไป
ใบเดียวพอใบหนึ่งใบหนึ่ง
จะเอาจานรองแก้วอีกก็ไม่บอก
เฮ้ยพูดอย่างนั้นดิเอาเอเลยงั้นน่ะตัวเนี้ย
โอ้
พี่อย่าพูดที่รองแก้วเมื่อวานมีคนมาจับเดต้าก้นบอลนะพูดว่าภาพสวยอยากได้ภาพจับ5
อ่ะ
ใบภาพรวดเลย
เอาเอเลยทีนะจับ
เอาเอเลยไป
เอาดวงเราบ้าง
เอาดวงหนูเหรอ
ใช่
โห
คนมาจับ
ดวงหนูเนี่ยนะ
บอกว่าอยากได้เอเขาได้เอจริงๆด้วย
อ้าวหนู
ได้เนี่ยเราต้องบอกว่าอยากได้เอ
อยากได้เอค่ะ
ใช่จับเลยใบหนึ่งปึ๊บ แล้วพี่ฉีกให้
เอาใบไหนดีอะ นี่นะคะ ได้มาแล้ว
น่าฉีกให้ ดูที่ดวง ของเราจะกุเรือหรือเปล่า เห็นไหมเห็นไหม
มันไกลไป
อ๋อ
เอ
เอ๊ะ
<laughs>
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้ตัว
ตัวอะไรอ่ะ
ปี
เล็กได้ตัวเล็ก
ได้ตัวเลยผมใจเลย
จะได้ชุดนี้จะได้ชุดนี้ ได้อยู่โอ้วันนี้ปุ๊บดีมาก
วันนี้ดวงดีมากค่ะ
ดวงดีมาก เลือกเลย เลือกเลยค่ะ
ร้านพี่เขาตัวจับฉลากน่าเล่นมากนะคะ
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้นะ
ไม่เอา
เอาตัวนี้
เอาสีเขียว
ไม่ได้มีแล้วไม่เอาไม่เอามีแล้วมีแล้วไม่เอาเอาตัวนี้
ไม่เอา
เอาตัวนี้ตัวนี้เท่
เอาตัวนี้ก็ได้
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้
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 ตัวนี้โอเคไม่เอาตัวนี้ อ่ะเลือกหยิบเลย พอแล้วสบายใจ
ไป โดนไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
นิดนิดหน่อยหน่อย อันนี้คือ The Last One
ใช่
ดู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 ยิ้มดูขอดูหน่อยได้ไหม
ได้
เดี๋ยวก็วิ่งออกไปเลยเนาะ
อันนี้ต้อง
ไม่ได้
นี่คือตัว Last One คือต้องเหมาหมดเลยหรือไม่ก็หยิบคนใบตัวสุดท้ายคือจะได้ตัวนี้
ได้ อ๋อเหรอ คือจับได้อะไรก็ได้อะ
คือทั้งชุดมีแค่ตัวเดียว
ไหนอะคือไหนอะ
คือเหมือนแบบสมมตินี่หมดแล้วใช่ไหมเหลือใบสุดท้ายเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเราจับอันสุดท้ายปุ๊บได้อะไรก็ได้มาแต่เราจะได้อันนี้ด้วย
โอ้
แต่มันค่อนข้างจะหายากถูกเพราะว่าเหมือนกับเราต้องเหมา
งั้นเราก็ต้องมาเหมา
เนี่ยเราก็ต้องมาจับอันนี้
เอาตัวไหน
อ่ะ หยิบไป
ดูดิเขาเรียง นะ ตัวที่อะไร 1 2 3 4 5 นับจากทางไหนอะ
นะ
<laughs> ทางนี้ละมั้ง
เออโอเคครับผม แกะเลย
แกะเลย
มันมีสามด้านเลย
ตกลงนะคะ ชึก
ชื่อในตัวที่อยาก ชื่อ ชื่อ ทำทะเลม
โอ้ได้จริงด้วย
<laughs>
ทำไมไม่เอาตัวนั้นอีกนิดเดียวเอง อันนี้เจ้าจะเป็นของ maskrider Fight นะครับเป็นตัวพระเอก
นี่ตัวพระเอกเหรอ
เป็นตัวพระเอกที่ในร่างอยู่ในร่างอากานอส
โอ
อย่า
้
จะบอกว่านั่นแหละ โอเคครับ
ได้แล้วค่ะไป
ขอบคุณค่ะ
ภูมิใจครับภูมิใจ
ผลงานวันนี้ค่ะ
อยู่ ไม่เกลือครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไป
ก็วันนี้ก็มาคุ้มนะครับ ก็ได้มาตัวใหญ่เลย โชว์ก่อนโชว์ก่อน นะก็ถ้าใครอยากสุ่มจับฉลากนะครับ ก็ร้าน yumeya ในที่นี้ก็จะเป็นสาขาเซ็นทรัลมหาชัยนะครับผมมาจับฉลากกันได้นะครับ เหมือนกันทุกสาขานะครับแต่ของเขายังเหลือเยอะกว่านะครับฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วย โอเคครับ วันนี้ก็วันนี้กันครับขอบคุณครับ
ค่ะ บ๊ายบาย